เริ่มต้นวันนี้มาดูเรื่องราวดีๆเป็นธารน้ำใจของคนไทยนะครับที่หลั่งไหลโอนเงินเกือบหนึ่งล้านบาทให้กับคุณป้าแสงทิพย์วัยห้าสิบเก้าปีคุณป้าเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่อาศัยอยู่ในเล้าไก่มานานกว่าสี่ปีแล้วและสภาพความเป็นอยู่ตอนที่ไปเจอนั้นหลายคนบอกว่าเวทนามากครับเพราะว่าต้องอยู่กับกองแพมเพิร์สที่ใช้แล้วกลิ่นนี่เหม็นคละคลุ้งไปหมดนี่จึงถือเป็นการชุบชีวิตใหม่ให้คุณป้าครับ
อืม ค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงรายนี้ก็คือคุณป้าแสงทิพย์เพื่อนเกาะอายุห้าสิบเก้าปีนะครับเป็นผู้ยากไร้อาศัยอยู่กับสามีอายุหกสิบสามปีภายในเล้าไก่สภาพสุดเวทนาอย่างที่เห็นนะครับคือภายในเล้าไก่ที่เขาเรียกว่าบ้านเนี่ยไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆเลย
ค่ะ
มีแค่หม้อหุงข้าวหนึ่งใบใบนี้ แล้วรอบเนี่ยก็มีกองขยะเต็มไปหมดนะครับ
อืม
เล้าไก่ที่สองสามีภรรยาคู่นี้อาศัยอยู่ตั้งอยู่ในไร่มันสำปะหลังพื้นที่บ้านอ่างหินเหนือตำบลธงชัยเหนืออำเภอธงชัยจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นพื้นที่สปก.ที่ญาติทำการเกษตรปลูกมันสำปะหลังครับ วันนี้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาได้นำเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดพร้อมทหารและทีมแพทย์จากโรงพยาบาลปักธงชัยไปให้กำลังใจคุณป้าแสงทิพย์ด้วยพร้อมกับมอบเงินรถเข็นและก็ถุงยางชีพเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นไปฟังเสียงนายกเหล่ากาชาดโคราชครับ
ก็ก็ไม่มีนะคะต้องบอกว่าลูกเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็ยากลำบากนะคะทางเหล่ากาชาดก็ได้ประสานมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็เข้ามาเยี่ยมมาดูแลนะคะหน่วยงานที่เราประสานไปก็มีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะแล้วก็ ทางอำเภอนะคะทางท้องถิ่นนะคะที่จะดูแลเคสนี้นะคะแล้วเราก็ได้จากผู้ที่มีที่ใจบุญนะคะต้องบอกว่าผู้ใจบุญที่เข้ามาดูแลนะคะมาช่วยในเรื่องต่างๆนะคะตรงนี้ก็ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใจบุญไว้ด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันผู้ใจบุญที่ทราบข่าวก็บริจาคเงินช่วยเหลือคุณป้าแสงทิพย์กันเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้ยอดเงินรวมกว่า
ค่ะ
เก้าแสนสามหมื่น บาทแล้วโดยทางอำเภอจะตั้งคณะกรรมการเข้ามาช่วยเหลือดูแลเงินในบัญชีนี้โดยจะเอาเงินบริจาคไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคุณป้าแสงทิพย์แล้วเงินที่เหลือก็จะมอบให้กับครอบครัวของคุณป้าไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันตามวัตถุประสงค์ของผู้ใจบุญกันต่อไปครับ
หลังจากนี้ความเป็นอยู่ของคุณป้าก็ดีขึ้นนะคะ ขอขอบคุณทุกๆธารน้ำใจที่เข้ามาเลยนะคะ